สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้นะครับ นี่พาเพื่อนๆมาเก็บกระเจียวนะครับ กระเจียวเนาะถ้า เราเก็บบ่อยๆนะครับ ก็จะได้ต้นอ่อนๆอย่างนี้แหละนะครับ เมื่อกี้นี้ผ่านมาเจออีกต้นหนึ่ง เพื่อนๆฟับฟับแหวกดูครับ ยังไม่เห็นใช่ไหมฮะ เห็นหรือยังเอ่ยชึบ ยังไม่เห็นเนาะเวลาเราดึงเก็บกระเจียวเนี่ยนะครับ นี่ต้นเขานะ ดอกนะครับ เราก็จะดึงสองใบในไหน ใบในตรงไหนบ้าง ใบนี้กับใบนี้นี่นะครับ ดึงปั๊บต้นเขาจะไม่ขาดด้วยนะครับ ปึ๊บต้นไม่ขาดจะได้ก้านยาวๆแบบนี้เพื่อนนี่ จะได้ก้านยาวๆแบบนี้เลย วันนี้ได้สามดอกแล้วครับ มาเราไปหากระเจียวกันต่อเลย นี่เพื่อนเห็นอีกแล้ว ถ้าเราเก็บบ่อยๆนะครับ ก็จะได้ดอกอ่อนๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนนี่ นี่นะครับสองใบในนะ ดึงเลยครับ นี่ครับ ก็จะได้กระเจียวดอกสวยๆ <coughs> ไหนเพื่อนๆเหมือนจะเห็นแวบๆนี่ครับ อยู่ในท้องอย่างเงี้ยอร่อยนะเพื่อนนะเนี่ยเนี่ยไม่เห็นไม่ชัดใช่ไหมปึ๊บ ดึงเลยครับสองใบในนี่นะครับ นี่เพื่อน ดอกอ่อนๆแบบนี้อร่อยมากนะครับ กินดิบๆได้เลย ไหนเรามาดูกันต่อครับ <coughs> อ่านะครับ วันนี้ก็ตลอดแถวตลอดแนวครับ ในประมาณ หกเจ็ด ดอกครับ นี่ครับเพื่อนๆได้แล้วครับ อาหารเช้าวันนี้กระเจียวครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ